สวัสดีครับผม แฟนเพจแฟนคลับ FC สุผู้สุคนมื้อนี้ก็วันที่9เนาะครับเนาะ เดือนธันวาคมพ.ศ. 2565ครับ อันนี้ก็ พาลูกสะใภ้มาคลอดลูกอยู่ที่โรงพยาบาลยโสนะครับเนาะ บ่ได้คลอดธรรมชาตินะครับเด้อ ผ่าตัดออกเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็กำลังรออยู่ คุณหมอเพิ่นผ่าตัดเรียบร้อยแล้วครับกำลังรออยู่เนาะครับเนาะ
กำลังขึ้นค่ะ
นี่ครับยังบ่ทันได้ผ่าตัดนะครับนะ นี่ก็กำลังให้น้ำเกลืออยู่เนาะครับเนาะ
ชั้นสี่
ห้องผ่าตัดนะครับ
เออไปลงไปลงเวลา
เดี๋ยวให้เช็คก่อนนะคะ
ค่ะ
ให้เช็คชื่อก่อนเด้อว่าตรงไหม
ตรงบ่
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ป้ายข้อมือเขียนบุตรหญิงนางสาวดาราวดีบุญปกนะคะคลอดวันที่ 9 ธันวาเวลา 14.44 เด้อ
อ๋อ
ทั้งสองข้างเขียนป้ายข้อมือเหมือนกัน 14.44 จ้ะเดี๋ยวลูกเราไปชั่งน้ำหนักห้องคลอดนะคะ อย่าเส้นซื้อนะจ๊ะเส้นลูก
เส้นเหรอลูก
ชื่อว่าได้ดูแล้ว
เออ
เก่งมาก
เออ
เดี๋ยวรอข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เอาลูกไปชั่งน้ำหนัก
โวยวายโวยวาย
ภาษาก็คนละน้อยมัน
ยังไห้อยู่ครับ
ใจดีได้ดีแน่เลย
แห้งดีอ่ะแห้งไห้แห้งดี เพื่อนเพื่อน บอกว่าแห้งไห้แห้งดีแห้งไห้วัน นั่น นั่น อืม เออ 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 พ่อมันเป็นห่วงลูกครับ กูบอกว่าแห้งไห้แห้งดีแห้งไห้วันเออ
ไม่ได้เดี๋ยวอาบน้ำหรอ หนาวหนาว
เอาละครับ
ต้องซื้อกระติกน้ำมาให้กินหนาว
คลิปนี้ก็ จบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับนะ
เห็นคนหน่อยแน่แหละค่ะ
เห็นคนน้อยแล้วก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ
ว่าพอกันได้
นะครับพอเพิ่น ได้ยินเสียงลูกสาวไห้ว่าหั้นย่างไปเบิ่งอีกแล้ว เอานะครับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ จั่งถ้าเบิ่งคลิปถัดไปครับผม
ผู้หญิง
เป็นผู้หญิงนะครับนะ อืม อยู่ในท้อง